และรวบรวมกำลังผู้คนยกทัพมาตีเมืองมิถิลา ในการศึกครานั้น พระราชาอริฏฐชนกสวรรคตในสนามรบ พระอัครมเหสีที่กำลังทรงพระครรภ์อยู่ จึงรีบเสด็จออกจากนคร และด้วยพระบุญญาบารมีแห่งทารกในครรภ์ ท้าวสักกะเทวราชจึงช่วยเหลือให้เสด็จสู่นครกาลจำปากะ และได้รับอุปการะจากพราหมณ์ จนประสูติพระโอรสนามว่า มหาชนกกุมาร จวบจนมหา
เป็นบุญตาของเราใสได้เห็นปู
ท่านกล่าวอย่างนี้ หมายถึงอันใดกัน
ในสุวรรณภูมิเมืองที่เรานั้นอาศัยอยู่ เชื่อกันว่าผู้มีบุญท่านใดได้เหยียบปู จะได้เป็นผู้ยิ่งใหญ่ ในโลกา
ห่วงชลาลัยหลายหมื่นโยชน์
ในเรือ จงลดในเรือลงโดยพลัน อายุร้อยพันผ่านมาดังนี้
จงเตรียมการรับไว้ให้ดี จงว่ายน้ำไปอย่าได้หยุดเลย
มีความเพียรเป็นเหมือนธงแห่งธรรมา จงได้เป็นราชาผู้ครองธรรมอำไพ
ข้าเหนื่อยล้าหรือจะประมาท นี่ข้าฝันเห็นเทพธิดาใช่ไหม
จงทำตามที่พระบิดาข้าสั่ง จงตามหาผู้ที่ทำให้ข้า พอใจ ผู้ที่รู้ว่าด้านใด คือด้านหัวของแท่นบัลลังก์ เราราชาแห่งมิถิลา มหานครเมืองแห่งสิ่งของที่งดงามและยิ่งใหญ่ บัดนี้บุรุษผู้มีปัญญา บารมีเหนือใครใครเป็นผู้ได้ครองราชบัลลังก์แห่งองค์ราชา คือองค์มหาชนกผู้เกรียงไกร คือมหาบุรุษที่ตามหา เพียงชั่วยามพริบตา เวลาผ่าน เหลือเพียงกาลเหลือเพียงกิ่งใบ ที่ไร้ผล
น่าสมเพชไร้ศักดิ์ศรีมีหรือคน
เพียงชั่วยามพริบตา เวลาผ่าน เหลือเพียงกาลเหลือเพียงกิ่งใบ ที่ไร้ผล น่าสมเพชไร้ศักดิ์ศรีมีหรือคน
บ้านเมืองที่มีแต่ความวุ่นวายเกิดจากคนใน ยังขาดสติปัญญา ขาดทั้งความรู้ขาดทั้งธรรมะ ไม่มีสัจจะ ไม่เคยมีความจริงใจ แม้เพียงนิดเดียว